สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืน Razdor 5 รางวัล เย้ แต่เช่นเดิมนะครับผม ก่อนประกาศรางวัลเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า คราวนี้ครับผมจะเปิดกล่อง 150 ครับเปิดกล่องสิงโตทองอันนี้เลยนะ อันนี้เลยกล่องสิงโตทองครับผมก็จะมีเครปีฮาปี้ไซเรนสมูต้า Razdor ต่างๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรบ้างมีอยู่ 1,660 กุญแจครับผมก็น่าจะได้หลายกล่องอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่ากล่องแรกเนี่ย จะได้อะไร ปึ๊บเขาให้ อ๋อ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยคี ตีเหรียญหยกครับผมเหรียญสีเขียวเหรียญสีเขียวป๊าบไซเรน 5,000 ได้ 2,500 เอ้ยอะไรเนี่ย กล่องต่อไปครับผม จะได้อะไร จะได้อ่ะอุ้ยเหรียญน่ะเนี่ยเหรียญอยากได้ไงแต่ว่า มันเหมือนจะได้ปืนป่ะ ป้าบนั่นไง Razdor 1,000 ชิ้น เฮ้ยเหรียญไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย มาต่อไปครับ โอ้โห ทำไมมันเหรียญมันเฮ้ยทองเลยตอนนี้ขาดแคลนทองอย่างมาก ทองมาเดี๋ยวนี้ซามูต้า 2,500 ชิ้นอีกแล้ว เฮ้ย เนี่ยดูดิเหรียญสีเขียวนะมันก็แบบมีอยู่370ไงมันเปิดได้กล่องเดียวไงแล้วแบบไม่มีมาแบบให้มาแบบ ดูเฮ้ยทอง ขอทอง ทอง 1,500 ชิ้นเย้ เฮ้ย 1,500 ทองว้าวว้าวโอเคเลย เดี๋ยวเขาชื่นใจหน่อย ไปครับผมกล่องต่อไปกันดีกว่า อะไรดีเหรียญ เอาตรงกลางเลยนะ ตรงกลางมาคือเครปี 1,000 ชิ้นนะ ก็ได้อยู่มั้งมาครับผมไปกล่องต่อไปกันดีกว่า อะไรดีอะไรดีโอ้โหอันนี้นะอันนี้นะ ไม่ work สักอันเลยนะ โอ้โห ฮาปี้ 1,000 ชิ้นอะไรอ่ะไม่มีอะไรมาดีๆเลยปึ๊บเขาให้อีก150ครับผม ปึ๊บเขาให้ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่รอดว่ะเฮ้ยไม่ work ว่ะกล่องแรกครับนี่เขาไซเรน 1,000 ชิ้นนี่ อ้าว ก็ยังดีมา ต่อไปครับผม จืบจืบปึ้งปึ้งปึ้ง เอานี่ตรงกลางครับเจ๊เคปีอีกแล้ว อะไรมันมีแล้วไงคือแบบเฮ้ยถ้า 2,500ยังพอได้นะนี่1,000เดียว มาอีก3กล่องครับผม เปิดเฮ้ย 5,000 เซลล์ครับผมเขาเซลล์ยังไงมันต้องใช้ อันนะเฮ้ยยังไงมันต้องใช้ไงนะ 5,000 เซลล์นี่ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ ปึ๊บเขาให้มาอีกทีนึง ปึ๊บเฮ้ย 1,500 ทอง 1,500 ทอง 1,500 ทอง จงมาเย้ เฮ้ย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  3,000 ทองแล้ว 3,000 ทองแล้ว โอเคครับผมกล่องสุดท้ายมาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร ปึ๊บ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 เฮ้ยเหรียญเขียว เหรียญสีเขียวเว้ยซามุต้า 1,000 ชิ้น โอ้โหอะไรวะ <laughs> หมดแล้ว พอแล้ว โอเคครับผมเพื่อนๆก็ได้ทองมาก็โอเคครับผมได้มา 3,000 ทองกับ 5,000 เซลล์เนี่ยผมว่ามันโอเคกว่าพวกเศษชิ้นส่วนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูประกาศรางวัลกันดีกว่าครับผมว่าเจ้า Razdor ทั้ง 5 อันเนี่ยใครจะได้ไปว้าวมาในส่วนของการจับรางวัลกันแล้วนะครับผมมาผมก็จะใช้เว็บไซต์เดิมเลยนะ Comment Picker ครับผมในการสุ่มจับรางวัล แล้วก็ครับผมมาที่วิดีโอที่ผมทำการให้เพื่อนๆได้ลง ID กันไว้คัดลอกที่อยู่มา แล้วก็วางลงไปครับผมปึ้ง โอเค filter duplicate user ครับผมรวมคอมเมนต์คนที่ตอบหลายๆคอมเมนต์ให้เหลือแค่1คอมเมนต์เท่านั้น แล้วก็นี่ครับผมฟิลเตอร์ต้องมี #WR WinRazdor เท่านั้นครับผมระบบถึงจะทำการสุ่มเจอนะถ้าเกิดใครไม่มีตรงนี้ครับผมมันจะไม่มีชื่อเข้ามาใน ระบบการสุ่มเลย อันนี้ต้องสำคัญนะผมก็ย้ำเพื่อนๆทุกครั้งเลยนะว่ามันสำคัญ มาดูนะผมว่ามีอยู่กี่คน มีอยู่382คนครับผมว้าว เฮ้ยเยอะนะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับผมว่า Razdor แรกเนี่ยใครจะได้ไป ได้แก่ ปึ้มปึ้ม คุณ ซินมะฮัท <laughs> ให้ number 10 โอเคครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่าอ่ะก็ได้ไปเลยวู้ฮู้ กดผิดอัน <laughs> อันนี้ผมมา copy ID ไว้ก่อนนะครับมาดูซิว่าจะซ้ำหรือเปล่านะ Razdor ปึ๊บปึ๊บ 0A ครับผมจะได้ไหมมีซ้ำหรือเปล่า โอเคครับผมไม่ซ้ำก็ได้ไป น่านี่เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงใหม่เปลี่ยนเสียงใหม่ <laughs> มาดูครับผม อันที่2ครับว่าใครจะได้ไป อันที่2จะเป็นของ หิว <laughs> เฮ้ย คือแบบขอให้ทุกคนโชคดีนะ จากหิว <laughs> โอเค โอเค หิวก็หิว แต่หิวจะซ้ำหรือเปล่าล่ะหิว เปิดก็ให้ครับผม PK 6 PK <laughs> โอเคครับผม ไม่ซ้ำไม่ซ้ำก็ได้ไป ต่อไปละ ต่อไปครับผม คนที่ 3 ที่จะได้ Razdor ไปก็คือ ปั๊บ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  เทวิน ตันสางคอนยินดีด้วยครับผม ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนไทย 3 คนเลยเว้ย เฮ้ย เจ๋งมาก เจ๋งมาก โอเค ปึ๊บครับผม TOE มีซ้ำไหมเอ่ยไม่มีครับผมได้ไป ว้าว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 โอเค เฮ้ย อันที่ 4 แล้วนะ มาดูนะผมว่าจะมีคนไทยได้อีกหรือเปล่า คนที่ 4 ได้แก่ อิสลารีเยสโจสอามันโด <laughs> Congratulations รู้สึกว่าชื่อนายก็ยาวๆไปนะ ชื่อยาวเกิน <laughs> เป็น YouTube ที่ชื่อยาวมาก แหมกลัวคนจะจำได้ใช่ไหมล่ะ S5 ครับผม S5 S5 โอเค ไม่มีครับผม Congratulations ได้ไป เอาละ เอาละ Razdor อันสุดท้ายแล้ว มาดูกันผมว่าใครจะได้อันสุดท้ายไป ตัวสุดท้าย คือ โอ้โห เทนโวทรองไทย 11A9 Congratulations เฮ้ยนี่แบบเฮ้ยบางทีก็แบบเฮ้ยตั้งชื่อยากไปเปล่าอ่ะ อ่านยากไปหรือเปล่าอ่านยากไปหรือเปล่า โอเค R7 ครับผม R7 R7 ไม่มีไม่มีครับผมก็ได้ไป โอเคครับผม 5 คนก็ได้เสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยแล้ว ผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านนะ โอเคครับผม นะเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆอีกแหละ แต่ว่าพรุ่งนี้ครับผมจะมีคลิปของเจ้าเครปี้กับ ไอ้ไบฮูลัสไอ้ไบฮูลูเซนดอร์ครับผมเล่นเกม Deathmatch กันนะ หมอ support นะ มันก็ต้องเล่นเกมแบบที่ต้องการการ support เยอะๆครับผมเช่นเกม Deathmatch นะส่วนเกมนี้ผมลงหุ่นแค่2ตัวเองโคตรจะมันเลยขอบอกเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะผมว่าพรุ่งนี้วันพฤหัสครับผมว่าจะมีว่ามันจะมันสักแค่ไหน โอเคสำหรับวันนี้ครับผมคงต้องขอตัวก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้
All.